นี่นะครับก็ให้ดูคานหน้านะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ นี่คานหน้าสวยๆแบบนี้ไม่ยุบไม่งอ นะครับ แผงแอร์ใสๆแบบนี้เลย ห้องเครื่อง ก็เดี๋ยว จัดการโคมไฟหน้านะครับนี่โคมไฟหน้าแตกลายงา ทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงฮะ มือเดียวป้ายแดงคานหน้าสวยๆแบบนี้ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่พับไม่งอ นี่สวย ห้องเครื่องใสๆแบบนี้นะครับ อลูมิเนียมใสปิ้งหมดเลยนะ อ่ะเดี๋ยวกลับมาดูกัน มาเดี๋ยวเรามารีวิวน้องใหม่ นะครับ ก็ Exora Turbo รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง อันนี้ก็ให้ดูนะครับว่า สภาพห้องเครื่องแห้งๆเป็นยังไงนะ อันนี้ไม่ได้ผ่านการพ่นเคลือบใดๆเลยนะครับ นี่ให้ดูท่ออลูมิเนียมใสๆแบบนี้เลยนะครับ ท่อแอร์ ขาวๆแบบนี้อ่ะ นี่ อันนี้เป็นแก๊ส แอล พี จี นะครับ ตรวจเช็คสภาพให้แล้วเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า รถได้สตาร์ทหรือเปล่านะ นี่อุณหภูมิ สามสิบ องศานะครับ ที่วัดที่เทอร์โบนะครับ อ่ะ วัดที่ท่อแคทนะ นี่ สามสิบ องศาเท่ากันนะครับ อ่ะ เดี๋ยววัดที่ตรงเครื่องนะครับ นี่ อืม รถไม่ได้สตาร์ทนะ อ่ะ วัดที่หม้อต้มแก๊สนะครับ สามสิบ เท่ากันหมดเลย อ่ะ วัดที่ปีก ปีกก็ สามสิบ นะครับนนยิงแดงๆ จุดแดงๆนน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันดับแรกดูสุขภาพแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ตั้งไว้ที่ ห้าร้อย ซี ซี เอ นะครับ อ่ะ กดโอเค นี่เห็นไหม กูดเลยนะครับ นี่ ซี ซี เอ อยู่ที่ สี่เก้าห้า นะครับ อ่ะ วัดอีกรอบ นี่ ซี ซี เอ สูงๆแบบนี้นะครับ รถคันนี้เจ้าของคนเดียวนะครับ มือเดียวป้ายแดง ไม่ไม่ถึงแสนนะ วิ่งเฉลี่ยตกปีละไม่ถึง หกพันเจ็ดร้อย กิโลนะครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาดนะ คันนี้ภาษีไม่ขาดไฟหน้าสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะ นี่ อ่า คันนี้ มีติ่งหูด้วยนะครับ ลงเป็น จอ Android ขนาด สิบ นิ้ว พร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะทุกคน ภายในดูแผงประตู ใช้งานได้ครบทุกอย่างนะครับ จอ Android สิบ นิ้วเบาะหนังไม่มีขาดนะ ฝ้าเพดงเพดานซักฟอกให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นแป้งเจิมเก่านะครับ ซักฟอกให้แล้ว แผงประตูหลังกระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบนะ พับเบาะ สามารถพับนอนได้นะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ ก็นอนได้สบาย ระบบไฟทุกอย่างใช้ได้ครบนะครับ Exora สะอาดสะอาดนะครับ ทำความสะอาดให้แล้ว อุปกรณ์ มีแม่แรงนะครับ นี่ระบบไฟท้ายก็มี อ่ะ มุดดูใต้ท้องกันบ้าง คันนี้เป็นแก๊ส แอล พี จี ถังแคปซูลนะครับ ยางอะไหล่มีนะ แต่ไม่ได้ใช้งานก็ ต้องเปลี่ยนสภาพนะครับ ยางอะไหล่หมดสภาพ ไม่มีผุนะ คันนี้ service ให้ไปหลายรายการแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนลูกปืนล้อหลังนะครับ เป็น เอ บี เอส ให้ แล้วนะครับ ตรงรุ่นทุกอย่าง สภาพสีสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดู นี่คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน แค่นั้นเองนะครับ นี่ไมล์น้อยๆเนี่ยมาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ นี่ เปิดแอร์ อ่า เดี๋ยวตัววัดอุณหภูมิแป๊บหนึ่ง เครื่องเดิมนิ่มๆเงียบๆแบบนี้เลยพัดลมทำงานครบนะครับ พัดลมหมุนทำงานครบทุกตัว วัดอุณหภูมิแอร์ ยิงเข้าไปข้างในนี่ Exora เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนั่งสบายมากนะครับ แอร์ทั้งหมดสามแถวนะ แถวกลางแถวท้าย มีแอร์ให้ครบทุกจุดนะครับ คันนี้สภาพสวยๆเบาะหนังไม่มีแตกไม่มีขาดนะ สภาพสวยมาก เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ นี่ เก็บของ เล่มเอกสารคู่มือทุกอย่างมีให้นะครับ แถม memory card หนึ่งร้อยยี่สิบแปดให้ด้วยนะ บันทึกยาวๆเลยนะครับ อ่ะเรามาดูว่ามันบันทึกรอบตัวกันยังไงนะครับนี่เห็นไหม นี่คือไฟล์ต่างๆนะที่เขาบันทึกก็อ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ อ่ะให้ดูประมาณนี้ ติดไฟเลี้ยว ไฟฉุกเฉิน หน้าจอสิบนิ้วนะมันจะบังตัวสวิตช์แผงตัวไฟฉุกเฉินไฟตัดหมอกแล้วก็ตัวไล่ฝ้าหลังนิดนึงนะครับ เป็นกรอบเดิมนะ อ่ะเข้าเกียร์ถอยหลัง นี่ ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตนะครับ ถ้าเราไม่พอใจเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคุณจะดูมุมมองแบบไหนเนี่ย สามารถเปลี่ยนได้ โอเค ตัวนี้มี cruise control นะครับระบบล็อกความเร็วนี่ cruise control ตัว พวงมาลัย multifunction พวกนี้ใช้งานได้ครบนะครับเพิ่มเสียงอ่าเดี๋ยวเพิ่มเสียงให้ดู นี่เพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้รับได้นะครับนี่เดินหน้าถอยหลังเลือกเพลงได้ นี่คือระบบแก๊สนะครับ อ่า ทีนี้มันมีอะไรบ้างนะก็ เป็น Android นะครับก็ดาวน์โหลดได้เลยแอปพื้นฐานเนี่ยเราลงไว้ให้หมดแล้วนะครับ ดู YouTube แบบไม่ต้องมีโฆษณาก็จะเป็นตัวนี้สามารถ ทำเป็น pop-up ได้นะหรือปิดหน้าจอได้เสียงก็ออกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นแอป YouTube ก็จะเงียบไปเลยนะ วิทยุมีเครื่องเสียงมีนะครับ ก็จะมีโฆษณาขึ้นตอนแรกเฉยๆนะ ประมาณนี้ ช่องแอร์ก็มีลูกกลิ้งนะครับสามารถปรับได้นะเพราะว่าเราใช้กรอบวิทยุเดิมนะครับ ลำโพงออกครบทั้งหมดสี่ตัวนะ สามารถทำเป็น pop-up ได้ ลากไปไว้ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ก็เปิดเป็นรันกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้นะครับ ตัวแผนที่ก็จะมี Google Map นะครับ เป็นพื้นฐานให้หนึ่งตัว แล้วก็จะมีตัวนี้ให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะนะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เข้าในเมืองในกรุงเทพพวกนี้จะทำสีถนนให้นะ บอกได้เลยว่าให้เราวิ่งเส้นไหนเส้นไหนเนี่ย ตัวนี้จะสะดวกนะครับ เหล็กใหม่ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูน้ำมันเครื่องนะครับ อ่ะ ลืม อันนี้เราสตาร์ทรถได้สักระยะแล้วเนาะ เนี่ยดูการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ นิ่งๆแบบนี้เลย ชักออกดูซิว่าจะมีไอไหม นี่ อ่ะ ดึงออกมานะครับ น้ำมันเครื่องดูสีน้ำมันเครื่อง สามพัน โลนะ สีน้ำมันเครื่อง สามพัน กิโลนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เพิ่งถ่ายนะ วิ่งได้ สามพัน โล อ่ะ ประมาณนี้ อ่า อ่า เดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดู โหลไฟใช้ได้ทุกอย่างนะครับ อ่า เปิดไฟตัดหมอกด้วย ไฟตัดหมอกเปิดตรงนี้ นี่ หน้าปัดก็จะแสดง อันนี้ cruise control เราจะปิด อ่า double หน่อย อ่า ให้มันเป็นแก๊ส โอเค เป็นแก๊สแล้วเรียบร้อย อ่า เดี๋ยวปืนวัดอุณหภูมิมาด้วย อันนี้เดินแก๊สนะครับ นี่ ไฟหน้าเป็นตัวมินิโปรเจคเตอร์นะ ตัดหมอกออกนะครับ นี่ ใช้งานได้ อ่ะ เดี๋ยวยิงอุณหภูมิให้ดู นี่ยิงไปที่ตัวเทอร์โบนะครับ โครงหลังนะ อ่า ยิงท่อน้ำบน ท่อน้ำบน นี่ อุณหภูมิประมาณนี้เห็นไหม ยิงท่อน้ำบน อ่า ยิงตัวท่อน้ำล่าง นี่ อุณหภูมิต้องแตกต่างนะครับ ระหว่างท่อน้ำบนกับท่อน้ำล่าง รถคันนี้มีหล่อเย็นนะ มีวาล์วน้ำนะครับ มีหล่อเย็น นี่เป็นหม้อพักนะ อ่ะ สภาพสวยๆ ดอกยางหนาๆ บอกไว้เลยดอกยางหนามากคันนี้ ก็เดี๋ยวลงคลิปตอนยกรถให้ดูนะครับ สำรวจใต้ท้องรถ ไม่รั่วไม่ซึมไม่หยดไม่เยิ้มนะครับ บอกเลยว่า ใช้ได้ดีมาก อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลงคนอื่นนะครับ อ่ะ ปัดออก อ่ะ ตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตัวธีมจากสว่างนะครับ เป็นมืดแล้วก็จะมีไฟออกมานะครับ หรี่แสงให้อัตโนมัตินะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟนะครับ นี่ ธีมเขาก็จะสว่างขึ้นมาทันทีนะ จี พี เอส มีให้นะครับ สามารถวัดความเร็วจาก จี พี เอส ได้นะ อ่ะ ดูอะไรอีก อ่ะ นี่อีกจุดหนึ่งนะครับ แม่บ้านน่าจะชอบนี่ รองรับได้เต็มที่ สามกิโลนะ เอาไว้ห้อยของนะ ซื้อของจ่ายตลาดเสร็จแล้วเนี่ย เอาห้อยไว้ได้นะครับ นี่ อ่ะ เดินนิ่มๆ นิ่งๆ แบบนี้เลย พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กสองลูกนะครับ มี cruise control นะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบนะครับ ไม่ต้องห่วง มีอะไรอีกนะ อันนี้ก็ใช้ได้ ใช้ได้นะ นี่ นี่ ใช้งานได้ อ่ะ เดี๋ยวยิงแอร์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แอร์เย็นไหมคันนี้ นี่ อ่ะ เดี๋ยวยิงแถวกลางนะครับ แถวกลาง อันนี้เป่าตรงคอนะ นี่เห็นไหม แถวกลาง อ่ะ นี่ อ่ะ หรือยิงไกลๆนู่นนะ นี่ยิงไกลๆหน่อยก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ อีกตัวนะครับฝั่งโน้น โอเค รู้เรื่อง สวยๆ สะอาดสะอาดแบบนี้นะ นี่ ทำความสะอาดให้แล้วนะครับ พร้อมใช้งานมาก อ่ะ เข้าเกียร์ถอย เข้าเกียร์เดินหน้า ไปเลี้ยวซ้าย ไปเลี้ยวขวา เปิดไฟฉุกเฉิน บันทึกรอบตัวนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา อ่ะ จะดูอะไรอีก หมดแล้วเนาะ ไม่มีอะไรแล้ว อืม รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ คันนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทได้รถ สภาพแบบนี้เลย นะ สะอาดสะอาดแบบนี้ อืม เบาะหลัง เบาะหลังก็พับได้นะ เห็นไหม เนี่ย พับมาแล้วเขาก็จะนอนได้นะทุกคนเนี่ย นอนได้เลย สุดหัวสุดหางแน่นอนนะครับ เหมาะกับรถครอบครัวท่องเที่ยวแคมปงแคมปิ้งนะ ตรงนี้ก็จะมีตัว ที่ชาร์จ เป็นปลั๊กจุดบุหรี่ให้อีกหนึ่งตัวนะครับ เนี่ย อารมณ์ประมาณนี้ อ่ะ พอละ สิบห้า นาทีละ ก็ประมาณนี้เนาะ สิบห้า นาที อืม ใครสนใจ ทักมา หนึ่งแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โปรตอน Exora รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง แอร์เย็นมากคันนี้ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ วิ่งได้ สามพัน กิโลแล้วนะ หลังจากถ่ายเนี่ย อืม ระบบแก๊ส อ่า เดี๋ยวสับเป็นน้ำมันนะครับ เนี่ย สับเป็นน้ำมันง่ายๆ แอร์เย็นเพลงเพราะ สวยๆ ตรงนี้ก็ที่พักแขน ไม่แตกไม่หักไม่ขาด เบาะสวย นี่ นี่ คุ้มบอกเลยคันนี้ใครได้ไปนะครับ เลขไมล์แค่นี้ไมล์แท้ นี่ คุ้มมาก นะ แอร์เย็นเพลงเพราะ อืม สนใจทักมา ใคร อยากวิดีโอคอลดูตรงไหนก็ ทักมานะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ห้า สาม เก้า ศูนย์ ห้า นะ อยากวิดีโอคอลก็ ทักมาที่ Facebook นะครับ ถ้าไม่สะดวกมาดูรถก็มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ค่าใช้จ่ายก็คุยกันได้นะครับ ปรับข้างไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะ อ่ะ โปรตอน Exora ใครที่สนใจรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง เอกสารครบภาษีไม่ขาด ว่ามา ว่ามา ไปละ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ อ่ะ ตอนนี้ยกดูครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สภาพจะเป็นยังไง อ๋อ ขอไฟฉายหน่อยพี่บอล อ่านี่ให้ดูนะครับ แห้งๆเลย นี่ ไม่เยิ้มเลย ไม่เยิ้มเลยนะครับนี่ ท่อสวยมาก โอเคขอบคุณครับ อ่ะนี่คือยกดูครั้งแรกนะครับ มือเดียวป้ายแดง อ่า กันโคลงไม่ขาด ยางหุ้มเพลา ไม่ขาดกันโคลงไม่ขาดนะครับ อ่า ท่อออย ท่อออยไม่มีปัญหาไม่รั่วไม่เยิ้มเลย นะไม่เยิ้มเลยนะครับนี่ คือด้านนี้กันโคลงไม่ขาดยางหุ้มไม่ขาด อ่า หัวเพลา โอเค สวย สวย อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้างหลัง คันนี้ติดเป็นแก๊ส แอล พี จี นะครับนี่ถังแคปซูลนะ อ่ะดูข้างหลัง คันนี้ลงเป็น แอล พี จี ถังแคปซูล ยางอะไรอยู่ครบนะครับแต่ยางอะไรก็ นี่ตามสภาพนะ ที่เติมแก๊สนะครับ ช่วงล่าง ประมาณนี้ ดอกยาง ใช้ได้อีกยาวนี่ท่วมๆเลย เห็นไหมสะพานยาง กระล่องยางนะครับดอกยางเหลือเยอะ นี่ ดอกยางหนาๆสี่ล้อนะครับ รถจอดไม่ค่อยได้ใช้งานครับคันนี้รถจอด เจ้าของจอดไม่ได้ใช้งานนี่ สวยมากอ่ะ โอเค ใครสนใจนะครับ Exora Turbo คันนี้ สวยๆสภาพสวยแบบนี้นะครับไม่หยดไม่เยิ้มไม่รั่วไม่ซึม นะครับ คันนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะก่อนที่เราจะ แต่งติดจอ Android นะครับราคานี้ อ่ะ สนใจทักมา
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย ไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จสตาร์ทพัง เก็บงานให้หมดแล้ว
พร้อมเดินทางไปกับคุณทุกที่ด้วยรถยนต์ Proton Exora ที่จะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ สนใจติดต่อ Ucarwash Use ค่ะ